เป็นกลุ่มนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับ หัวข้อเรื่องนะครับที่เราจะทำขึ้นมานะครับก็คือเรื่องสายใยสร้างค่าจากขยะสู่กระดาษสาเพื่อชุมชนครับ
ว้าว
โดยสายใยที่เรากล่าวถึงเนี่ยก็เป็นสายใยจากวัชพืชในชุมชนใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับมีทั้งผักตบชวาผักกระชูดแล้วก็ใบตะไคร้ครับซึ่งวัชพืชเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยมีคุณสมบัติในการนำมาทำกระดาษสาครับ
หายไปไหน พูด พูดกับที่สิบเอ็ดหกโมง ทำไมมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นจอ เอาละสิ แฮงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องที่เราจะมา นำเสนอในวันนี้นะครับ
อืม
เหตุผลในการทำโครงการนี้นะครับก็แน่นอนว่า ปัญหาขยะจากกระดาษในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับมีเอกสารมากมายนะครับเป็น ที่เราจากโครงการก็มี เอกสารที่เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับกระดาษ เอ สี่ เมื่อใช้แล้วปีแล้วสุดท้ายท้ายสุด หลังจากใช้ในวันนี้ก็เป็นขยะเช่นเดิมนะครับทางกลุ่มเราเห็น เห็นปัญหาถึงตรงนี้เช่นเดียวกับในมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับที่มีปัญหาเรื่องของกระดาษเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจึงนำแนวคิดนี้ครับมาทำกระดาษสาอีกทั้งในชุมชนเราเนี่ยมีวัชพืชที่ค่อนข้างเยอะและผมได้ไปศึกษาข้อมูลมาว่าวัชพืชที่มีใกล้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถมีคุณสมบัติที่มีเส้นใยที่ยืดหยุ่นแข็งแรงสามารถนำมาผสมทำเป็นกระดาษสาได้ครับ วัตถุประสงค์นะครับข้อแรกเนี่ยเรา เพื่อลดปัญหาขยะจากกระดาษและลดปัญหาสารพิษในแหล่งน้ำพระเอกของงานนี้นะครับหลายอย่างที่ผมพูดไปวัชพืชแต่ว่าหลักๆเลยเราเลือกมาเป็นผักตบชวา
จะใช้แป้งไอ้นั่นเลย
ที่ผมเขียนไว้ว่าลดปัญหาสารพิษในแหล่งน้ำเพราะว่าผักตบชวาเป็นปัญหามากอย่างที่น้องๆเมื่อเช้ากล่าวไปแล้วนะครับแล้ววิธีการจัดการของชาวบ้านในพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เนี่ยคือการฉีดสารพิษครับลงไปที่ผักตบชวาและผักตบชวาเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดน้ำดี ดูดน้ำดีแปลว่าดูดสารพิษไปด้วยนะครับนี่แหละคือปัญหาแล้วชุมชาวบ้านที่อยู่รอบๆชุมชนที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับผักตบชวาร่วมกับแหล่งน้ำเอาใช้น้ำกินน้ำอาบน้ำใช้ก็จะได้รับสารพิษไปด้วยอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมตั้งไว้ข้อแรก ข้อสองก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเมื่อเราได้กระดาษสาที่เป็นผลงานมาแล้วเราก็จะนำกระดาษสาเนี่ยกลับไปให้คนในชุมชนครับ ในชุมชนเนี่ยจะมีกลุ่มแม่บ้านที่จะใช้กระดาษในการทำดอกไม้ประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนแต่ว่าผมเนี่ยเป็นทีมวิศวกรสังคมเนาะแล้วก็ ไปทราบถึงปัญหาเขาว่าเป็นเรื่องของ กระดาษปัญหากระดาษที่เป็นต้นทุนสูงเราก็เลยจะทำกระดาษสามามาต่อยอดกับงานงานนี้ด้วยครับ สุดท้ายเนี่ยก็เป็นการสร้างความร่วมมือดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับทางชุมชนนะครับ ครับส่วนตัวตัวชี้วัดนะครับก็มีทั้งหมดสามข้อก็เป็นการลดปริมาณขยะในชุมชนนะครับตัวชี้วัดนี้จากเปอร์เซ็นต์การลดลงของปริมาณกระดาษและก็วัชพืชในชุมชนหลังจากดำเนินโครงการครับ ตัวที่สองคือจำนวนผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ตัวชี้วัดนี้วัดได้จากจำนวนแผ่นกระดาษสาที่ผลิตได้จากการนำกระดาษมาใช้ครับและสุดท้ายเนี่ยเป็นปริมาณกระดาษและวัชพืชที่นำมาใช้ประโยชน์ตัวชี้วัดนี้วัดได้จากปริมาณกระดาษและวัชพืชในชุมชนที่นำมาใช้ประโยชน์เช่นเดียวกันครับ
ต่อมานะคะเป็นที่มาแล้วก็ลักษณะทางกายภาพของผักตบชวานะคะ ผักตบชวานะคะมีต้นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้นะคะ ซึ่งเป็นพืชลอยน้ำค่ะ มีดอกไม้มีดอกเป็นสีม่วงนะคะเจริญเติบโตได้เร็วมากๆค่ะ แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วค่ะ ผักตบชวานะคะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวของมันนะคะ เรามาดูข้อเสียหรือว่าปัญหาแล้วก็ผลกระทบจากผักตบชวาต่อแหล่งน้ำกันก่อนนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ กีดขวางการสัญจรทางน้ำค่ะทำให้เรือหรือว่าแพเนี่ยสัญจรลำบาก แล้วก็อาจจะทำให้น้ำท่วมท่วมขังอะค่ะบริเวณที่มีการจำกัดของน้ำอะค่ะการไหลของน้ำก็เช่นคลองหรือว่าแม่น้ำสายเล็กๆค่ะ สอง ลดปริมาณออกซิเจนในน้ำนะคะ เพราะว่ากระบวนการย่อยสลายของผักตบชวาที่ตายแล้วเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนในน้ำค่ะ ส่งผลเสียต่อสัตว์น้ำค่ะทำให้ปลาอาจจะตายได้ค่ะ แล้วก็บริเวณที่มีผักตบชวาหนาแน่นนะคะจะบดบังแสงแดดค่ะทำให้พืชน้ำอื่นเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วก็อาจจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคแล้วก็พาหะสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆค่ะ เช่นยุงหนูหรือว่าหอยโข่งค่ะ ต่อมาเป็นประโยชน์ของผักผักตบชวานะคะ ก็คืออาจจะใช้ทำเป็นปุ๋ยหมักบำรุงดินได้ค่ะ อาจจะใช้เป็นให้อาหารสัตว์เลี้ยง เช่นวัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานผลิตก๊าซชีวภาพได้ค่ะ
ต่อไปจะเป็นในส่วนของกระบวนการทำกระดาษสาจากผักตบชวานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเก็บผักตบชวาค่ะ เลือกต้นที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็นำไปต้มเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อต้มเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปปั่นในเครื่องปั่นจนละเอียดค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำแม่พิมพ์แล้วก็ผักตบชวานะคะ ไปร่อนในน้ำค่ะ แล้วก็ตากแดดให้แห้งเพื่อนำไปประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ
ภาพระหว่างการทำกระดาษสานะคะ การเก็บผักตบชวาค่ะ การการเก็บผักตบชวานะคะ ก็จะหาจากแหล่งน้ำในชุมชนค่ะ ใบตะไคร้นะคะ ก็จะหาจากแหล่งชุมชนเหมือนกันค่ะ กระดาษรียูสนะคะ ก็จะหาจากในวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการตัดใบตะไคร้แล้วตัดผักผักตบชวานะคะ เราจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกในการทำขั้นตอนถัดไปค่ะ
ค่ะ ในส่วนของการต้มผักตบชวานะคะ ถ้าอยากให้กระดาษมีสีเนี่ย เราจะใช้เป็นสีผสมอาหารหรือว่าสีจากธรรมชาติก็ได้ แต่เนื่องจากในสีธรรมชาติอะค่ะ ในช่วงฤดูก็อาจจะไม่มีอย่างอัญชันใช่ไห คะฤดูร้อนก็อาจจะยังไม่มีสี เอ้ย ไม่มีผลผลิตค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่มีผลผลิตค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้เราขายตรงนี้ไป แล้วก็ใช้สีผสมอาหารแทนค่ะ ส่วนขั้นตอนการต้มนะคะ เราจะใช้เวลา สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากที่ผักตบชวาค่ะ ถ้าเรายังไม่ต้มใช่ไหมคะ แล้วเราเอาไปต้ม เอ้ย เอาไปปั่นเนี่ย เอาไปปั่นค่ะ มันจะแข็ง ส่วนวิธีการปั่นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดค่ะ เพื่อที่จะนำไปร่อนกับกระดาษค่ะ ส่วนการร่อนกระดาษสาโดยแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์เราจะขอความร่วมมือจากคนในชุมชนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ แล้วก็จะนำไปร่อนกับกระดาษค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นร่อนกระดาษตามแม่พิมพ์นะคะ ถัดไปก็จะเป็นการตากให้แห้งค่ะ ในการตากแห้งเนี่ยเราใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นภาพ generate จาก เอ ไอ นะครับ ที่เป็นผลงานผักตบนะครับ ก็เป็นไอเดียเป็นแนวคิดมาว่าเราได้มาเป็นแผ่นใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำยังไงต่อนะครับ ก็มีหน้าปกกระดาษ มีโคมไฟ มีการ์ดอวยพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่เราทำได้แบบที่เป็นแผ่นเต็มก่อน เป็นแผ่นใหญ่ก่อน มีทั้งขนาด เอ สี่ แล้วก็เป็นขนาดใหญ่ที่สามารถเอาไปตัดแบ่งได้ แล้วก็ความหนาบางของกระดาษเนี่ยก็อยู่ที่ขั้นตอนการร่อนกระดาษ แล้วก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำไปใช้อย่างเช่นโคมไฟเนี่ยถ้าเราต้องการให้แสงมันออกมาเยอะ กระดาษที่เราใช้ก็ต้องเป็นกระดาษที่ร่อนแล้วมันต้องบาง เพื่อจะมีแสงลอดออกมาได้เป็นต้นครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ก็ผลงานนี้เนี่ยเรามีจุดประสงค์หลักๆเลยคือเราต้องการนำผลผลิตที่เราทำมาแล้วเนี่ยส่งต่อสู่ชาวบ้าน ส่งต่อสู่กลุ่มแม่บ้านที่เขาผลิตผลิตดอกไม้จากกระดาษที่เขาใช้ต้นทุนสูง เราไปลดต้นทุนของชาวบ้าน เสริมสร้างความร่วมมืออันดีระหว่างมหาวิทยาลัยสถานศึกษากับทางชุมชน ก็ขอฝากไว้สำหรับท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ดีครับนะฮะอันนี้อันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นนวัตกรรมนะเพราะว่า
หัวไซครับ
อ่าเป็นเป็น
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรผลิตดอกไม้ประดิษฐ์
ดอกไม้ประดิษฐ์
อยู่ ใช่ครับ ดอกไม้ประดิษฐ์ก็คือชุมชนผู้คนเนี่ยจะรู้จักกลุ่มแม่บ้านนี้ในฐานะที่เขาผลิตดอกไม้จันทร์แต่ในความจริงแล้วเนี่ยกลุ่มแม่บ้านนี้เนี่ยเขาผลิตดอกไม้ได้หลายชนิดครับ ดอกไม้งานแต่งดอกไม้งานมงคล แต่ว่าผู้คนเนี่ยจะรู้จักกลุ่มแม่บ้านนี้เพียงแค่แบบงานอวมงคลก็จะมาสั่งดอกไม้จันทร์จากกลุ่มแม่บ้านนี้ครับ ก็อยู่ในชุมชนของไซมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์บางพลาก็แถวนั้นไม่ไกลครับ
ตอนตอนเนี้ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่ในขั้น ที่ว่าไปจัดจำหน่ายได้จริงหรือยังที่ว่าผ่าน
ยังครับ อันนี้อยู่ขั้นในการทดลองหากระดาษที่ใกล้เคียงกับกระดาษที่สามารถนำไปให้แม่ๆเขาพับกระดาษได้ไอ้ไปพับกระดาษเป็นดอกไม้ได้ดีที่สุด ครับผม อันนี้ก็มันมีหลายขนาดความหนาความบางก็อยู่ขั้นในการทดลอง อันนี้ก็อันนี้ความหนาประมาณนึงก็ลองเอาเป็นแพ็กเกจ เมื่อกี้เห็นมีโรงเรียนที่ทำ ทองม้วนถ้ายังไม่มีแพ็กเกจเดี๋ยวเรียนเชิญทางกระดาษสาได้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นแพ็กเกจให้ได้นะครับ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ขายหน้างานเลย โอเคนะ โอเคนะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเลยทีนี้เอ่อเสียงตอบรับจากกลุ่มแม่บ้านเขาว่ายังไงกับกระดาษ
ครับ เอ่อเบื้องต้นเบื้องต้นเอ่อเขาก็ตอบรับที่เอ่อเห็นสิ่งใหม่ๆ เห็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเอ่อเสนอแนวคิดใหม่ๆ แล้วก็ไปลดต้นทุนกับแม่ๆเขาด้วยเนี่ย แม่ๆเขาให้ความร่วมมือเป็นเป็นเป็นอย่างดีครับ ก็อยากจะให้เราทำกระดาษที่ the best เป็นแบบรุ่นที่ดีที่สุดที่สามารถนำไปพับดอกไม้แล้วก็จำหน่ายได้ ให้เร็วที่สุดครับ
ครับผมก็ก็คือที่ฝากไว้เนี่ยคือ สิ่งที่ทำเนี่ยเอาไปแล้วไปต่อยอดได้จริงคือแม่แม่เนี่ยกลุ่มกลุ่มอ่าวิสาหกิจเนี่ยเขาสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ได้จริงก็คือสร้างรายได้ให้กับเขาได้เลยนะโอเคขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวขอสอบถามน้องเพิ่มเติมนะครับ เอ่อกระดาษสาที่ที่น้องทำเนี่ยนะครับ มีคนอื่นทำไว้ก่อนแล้วไหมจากผักตบชวา
มีครับ
มีแล้วสิ่งที่เราคิดที่แตกต่างจากคนอื่นที่ทำมาคือตรงจุดไหน
เอ่อผมทำเป็นสองแบบครับ แบบแรกคือเหมือนกันเป๊ะเลย คือเขาใช้ผักตบชวาล้วนครับ แล้วก็เอาไปตากเลย ผักตบชวาล้วน ต้ม ปั่น เอาไปตากแดดให้แห้ง ทีเนี้ยมันใช้เวลาในการตากแดดเยอะ เพราะว่าผักตบชวามีคุณสมบัติในการดูดน้ำดี มันเก็บน้ำไว้ได้นาน เวลาตากแดดก็เลยนาน พวกเราจึงผสมส่วนผสมกระดาษรียูครับ ผสมไปด้วย เพื่อที่จะทำให้กระดาษเนี่ยมันผสมกับผักตบชวา แล้วก็ย่นระยะเวลาในการตากครับ แต่ว่ามันก็ต้องดูที่องค์ประกอบโดยรวม เช่นแสงแดด อุณหภูมิด้วยครับ
อืมอันนั้นคือส่วนประกอบเพื่อให้แตกต่างจากเดิมเนาะแล้วมันไปช่วยเอ่อเรียกว่ามันไปช่วยเพิ่มถ้าเกิดมันเป็นการช่วยเพิ่มนะประสิทธิภาพของการใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นกว่าเดิมจากที่ผักตบชวาเพียวๆเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตัว value added มากขึ้น นะครับแล้วอีกประเด็นก็คือว่า เอ่อ การใช้กระดาษสาเนี่ยในเชิงแพร่หลายนะครับ ในเชิงแพร่หลายน่าจะใช้มากกว่าในจุดที่เป็นเฉพาะพื้นที่ เพราะจะเห็นว่าเรานั้นประยุกต์ใช้กับกิจกรรมกลุ่ม กลุ่มแม่บ้านที่ทำดอกไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานนวมงคลหรืองานมงคลก็ตามนะครับที่ใช้กระดาษสา ลองลองไปเรียกว่าให้เกิดความแพร่หลายมากขึ้นเนี่ยนะครับในแต่ละ พื้นที่เนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวกิจกรรมหนึ่งของมหาลัยเลยก็ได้ เราเริ่มต้นจากตัวเราเองเริ่มต้นในกลุ่มและวัดปริมาณของคำว่าก่อนที่จะประยุกต์ใช้กระดาษสากับหลังประยุกต์ใช้กระดาษสา ที่ทำมาจากตัวกิจกรรมของเราเนี่ยก็เชื่อว่าประสิทธิภาพของของตัวชี้วัดด้านนี้มันก็จะเกิดผลได้นะครับถือว่าเป็นตัวการเพิ่มนวัตกรรมในเชิงตัว value added ที่ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจ น่าจะดิวธุรกิจกับกลุ่มอะไรทรายแมวเมื่อสักครู่นะคะ เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันสงสัยคงต้องแย่งกันแน่เลย <laughs> อันดับแรกนะคะ ขอฟังคำนี้หน่อยคุณค่าและความยั่งยืนของผักตบชวาเนี่ย หมายความว่าเราอยากให้ผักตบชวามันอยู่ยั่งยืนหรือเปล่าคะ
เอ่ออันนี้ คุณค่าและความยั่งยืนของผักตบชวาเราเอ่อ คืออย่างที่ผมบอกเพื่อนบอกไปครับว่าผักตบชวามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เราจะเอาตัดมันออกไปจากสารระบบเลยมันก็ใช่ที่นะครับ ข้อดีของมันคือชะลอการไหลของน้ำได้ ก็ควรจะมีไม่ไม่งั้นเขาคงกำจัดไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ เข้าใจแหละว่าส่วนหนึ่งมันกำจัดยากด้วย แต่ว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ แต่ว่าเอ่อ อย่างยั่งยืนคือผมเอ่อประมาณว่าใช้เอาข้อเสียของมันเอามาใช้ประโยชน์ ข้อดีก็ยังคงรักษาไว้ เช่นนั้นครับ นี่คือความหมายของ
อ๋อ
ของสไลด์นี้ครับประมาณนี้ครับ
เพราะเพราะฟังแบบนี้มันดูเหมือนว่าอ๋อจะอยากให้ผักตบชวาเอ่อชวาเนี่ยมันอยู่ยั่งยืนยาวนานไปกับสังคมไทยเราเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยถ้าถ้าอย่างนี้มันก็จะมีทำเหตุทำให้มาข้อขัดแย้งกับสิ่งที่เราเอา เอามันมาทำผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะอันนี้อาจจะต้องลองไปปรับคำนิดนึงเพื่อทำให้มันเกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ ส่วนที่สองก็คือเอ่อ สี่ พี ของหลักการ marketing เนาะ price place product แล้วก็ promotion เนี่ยคือเอ่อในขบวนการทั้งหมดเนี่ยที่เห็นว่าผลิตมาแล้วเนี่ยมันมีส่วนตรงไหนที่สร้างสร้าง value ให้กับผลิตภัณฑ์ของเราที่มันต่างไปจากกระดาษสาอื่นๆนะคะตัวราคาล่ะมันต่างกันไหม เอ่อ place เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าที่ไหนๆก็มีผักตบชวาใช่ไหมคะแต่ตัว product ของเรานี่แหละมันจะทำให้มันเกิดความแตกต่างและไอตัวตะไคร้เนี่ยที่เมื่อกี้ที่พูดเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของการผลิต
เอ่อมัน คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมใช้ทั้งกระฉูดตะไคร้แล้วก็ผักตบแต่ว่าผมแยกครับกระฉูดหนึ่งหนึ่งหนึ่งงาน ตะไคร้หนึ่งงานแล้วก็ผักตบหนึ่งงานไม่ได้เอามาผสมกันครับ
อ๋อ เอาไม่ได้เอาผสมกันแล้วมันไม่ได้บอกว่าข้อดีข้อเสียของเหล่านี้เช่นเนื้อละเอียดกว่าราคาถูกกว่าสีสันสดใสกว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องบอกนิดนึงหรือเช่นเคยเห็นตะไคร้ที่มันเอาไปทำไบางสิ่งบางอย่างแล้วมันช่วยไล่ยุงได้
ใช่ใช่ อ่าอ่าใช่
แล้วก็มันทำให้เอ่อไม่เกิดสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องบอกว่าอ่ะคุณใช้อันนี้ไปห่อแมวนะ หรือไปห่อ <laughs> อะไรสิ่งของต่างๆ แล้วมันจะช่วยทำให้แบบแมลงมันหายไป อันนี้ก็จะช่วยนะคะ ส่วนที่ต่อมาก็คือว่าไอ้เรื่องของรายได้ที่เราได้มาทั้งหมดแล้วเนี่ย เราเอาไปทำอะไรที่มันมากไปกว่านี้ไหม คือยังไม่ได้บอกว่าที่เราไปขายหรือว่าเราไปทำโปรโมชั่นอะไร ทำให้ marketing มันครบถ้วนอะไรเงี้ยค่ะ หรือการเป็นการสร้างแบรนด์ของเราหรือยัง อันนี้ก็จะเริ่มเป็นเหมือนกับ Impact เพราะว่าในบรรดาทั้งหมดของ สาม ไอ ของ ซี ซี เอส อ่ะ I ที่มันเป็น Impact ของเราอ่ะ มัน Impact ต่ออะไรบ้าง นอกนอกจากสังคม นอกจากการที่เอาวัสดุเหล่านี้มาทำ ยังไม่ตอบใช่ไหมคะ โอเคได้งั้น <laughs> เชิญค่ะ
เอ่อ
หรือจะตอบก็ได้แล้วแต่ หรือจะไปใส่ไว้ในผลงานของเราในวันที่แปดมาแล้วแบบโบ
ใช่ครับก็ก็ก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะมาเซอร์ไพรส์เนี่ยพูดให้น่าติดตามไว้ก่อนพูดให้น่าติดตามไว้ก่อนนะครับเผื่อจะได้คะแนนเพิ่มก็เออเป็นแนวความคิดอยู่แล้วครับว่ามันจะมีจุดไหนที่ที่มันจะต่างนะครับแล้วก็ทำไมเขาถึงต้องเลือกใช้กระดาษสาจากเราก็ก็เป็นการบ้านนะครับก็เป็นการบ้านไว้แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเจอกันวันที่แปด
เนี่ย อ่า ใช่ค่ะ
ก็ หวังว่าจะได้รับคะแนนที่ดีจากคณะกรรมการครับ
อีกอีกอันหนึ่งสุดท้ายก็คือเรื่องสีที่เราเลือกมาโดยทั่วไปเนี่ยสีทางธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่าง แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าสีที่มัน in trend มันก็จะเป็นพวกสีพาสเทล สีอะไรที่มันแบบแปลกๆ ซึ่งถ้าเรามีนวัตกรรมเพิ่มเข้าไปว่ามีการผสมสีใหม่เกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีใครเหมือนเราทันสมัยด้วยใช้ได้กับทุกที่คนทุกเทรนด์ใช้ใช้ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากให้ได้รับรางวัลนะคะ เอาใจช่วยค่ะ
โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็คณะกรรมการก็จะให้คำแนะนำประมาณ สาม คนนะครับ เบื้องต้นในแต่ละรอบนะครับ นอกจากว่ามีประเด็นไหนเพิ่มเติมนะครับ กรรมการท่านอื่นก็สามารถให้ความแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ ทั้งห้าท่าน นะครับ ทีมต่อไปนะครับ นะครับเมื่อกี้เราดูผักตบไปแล้วนะครับ อันนี้ครับเรามาดูวิธีการป้องกันน้ำท่วม นะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ